สวัสดีครับ สมชายมาดีเอ็มซีศูนย์คดครับเจ้านาย
ฮะ
ฮะ
โฆษณาแล้ว
ยังไม่มีเลย
หรือจะเขาให้นักโฆษณาแล้ว
เดี๋ยวนะ
เออ
นี่นำไปวางไว้ไหม
เฮ้ย
บรรยากาศหลังฉากครับ
นี่เขาให้กล้วยโตที่ต้นบดลเออแต่โฆษณาหมู
อืม
เขาให้บาลอยเลยเอง
นี่นะมูดไปวางแล้วไ
ดึกเส้นนะ บ้า
สองร้อยยี่สิบสาม
เออ
อืม
มองลงปะไม่ให้ไหม
แซนคำ family
ที
อะไร
ฮะ
นะครับสำหรับงานรอบบ่ายนี้นะครับไปอยู่นู่น พูดถึงว่าอยู่ไกลมากเลย
ตอนนี้กำลังคุยกันเรื่อง
อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผมขอบคุณมากมายนะครับครับปรบมือผู้ใจดีของเรานะครับจังหวัดศรีสะเกษครับ
การทำช่อง YouTube นี่แสนคำ
ขอบคุณอย่างที่เรียกผมขอบคุณครับที่เดินช้างมาสาวกลับไปสาวเท่า
มีผู้ติดตาม สองร้อย
สองร้อยหนึ่งเอง
และนะ
สองร้อยสองร้อยยี่สิบสามซับแล้ว
ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งขึ้นไปครับผมสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์จ้า
แต่กล้วยแต่กล้วย แต่โฆษณาหมดแล้ว
อ่ะก่อนจะกับโชว์ชุดต่อไปครับผม
เออแต่ว่าโฆษณาเข้าแล้ว
อืม
อืมหมดบ่นะไหม
โชว์ลีลาความน่ารักความสามารถการเต้นสไตล์ของ
มูเรื่องมองไม่ช่องให้วะมองปะไม่
นะ
คนไทยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อน
เอาไปเลย
นี่ดิ โอ้น่าเออ อืม
สาว
เนี่ยเออ
สาว สาวรอช้างนะ
อ่า ไปแล้วไปแล้วครับ
ฮูลาฮูลาฮูปนะครับออกกำลังกายครับเรียนเชิญจ้านักแสดงอยู่ไกลโพด
เตรียมฮูลาฮุปเลย
มองก็ว่ามูดอ่ะมูดแล้ว โฆษณาให้
อ้าวเร็วอ้าวตัวแสนคำ ไปแล้วครับ
อ่ามาดูกันต่อครับผม
เขาไปไหนกันครับ
ฮูลาฮูปครับผม
ยาเขียวยาเขียว กินหญ้าเขียว ไปดูโปรเจกต์ใหม่ของเราครับผม นี่เรามีโครงการอยู่ครับเรามีโครงการปุ๋ยมูลช้างนะครับปุ๋ยมูลช้าง ตอนนี้เรากองไว้แล้วครับ นี่ครับคือ ปุ๋ย เรานำปุ๋ยนำขี้ช้างครับจาก น้องๆช้างแสดงของเรานะครับมาถ่าย ในในลานแสดงนะครับแล้วก็ ในจุดพัก นะครับแล้วก็จะมาสต็อกนะครับมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ รดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็พวกใบบงใบไม้นะครับมา โปะๆไว้นะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ให้ย่อยสลายนะครับ แล้วเราก็จะทำการบรรจุใส่ถุงนะครับจำหน่ายต่อไปนะครับอ่านี่ปุ๋ยอย่างดีนะครับ ปุ๋ยอย่างดีนะครับ ปุ๋ยขี้ช้างครับ ปุ๋ยจากธรรมชาติขี้ช้างของแท้ครับของแท้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ นะทักมาได้นะครับ ตอบคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ปุ๋ยขี้ช้างของแท้ครับ ปุ๋ยขี้ช้างจากหมู่บ้านช้างนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ เก็บก่อนนะครับ ให้ย่อยสลายก่อนก็คือให้ อ่า พวกใบมงใบไม้นะครับ แล้วก็ พวกขี้ช้างบางส่วนที่ยังสดๆอยู่นะครับ ให้แห้งนะครับ แล้วก็รดน้ำให้แห้ง แล้วก็ทำการพลิก นะครับ ย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยถ้าว่าเป็นปุ๋ยแล้วปุ๋ยอย่างดีแล้ว แบบไม่มีแก๊สแล้วก็จะบรรจุใส่ถุงจำหน่ายขายให้ นักท่องเที่ยวต่อไปนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ มาเที่ยวหมู่บ้านช้างอย่าลืมนะครับ
กลับมากันต่อนะครับสำหรับน้องหมอรับรู้รับช่วงท้ายนะครับเราเดินต่อด้วยการเต้นกันต่อนะครับเต้นหลับเต้นหลับนั่นเองครับผม
อุดหนุนด้วยครับ ปุ๋ยขี้ช้างนะครับ อ่าทองทองคำลงไป นี่ฮะ มีประโยชน์นะครับเนี่ย นะ ส่วนนี้ก็มันมีขยงขยะนะครับมีขยะติดมาด้วยเราก็เอาไปทิ้งในบ่อนะทิ้งในบ่อขยะนะครับ
โอเคครับต่อไปก็ขอชมกันต่อเลยแล้วกันนะครับเต้นหลับเต้นหลับจากนิทานนักแสดงที่ก็พร้อมรับชมกันต่อเชิญครับ
มีพวกเศษขยะเศษพลาสติกอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะ ทำเป็นปุ๋ยได้มันย่อยสลายไม่ได้นะครับ ก็เอาไปทิ้ง ในบ่อนะครับ อ่ะนะ บรรยากาศหลังฉากแล้วก็ ปุ๋ย ขี้ช้างครับ ปุ๋ยมูลช้างครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ต่อได้เลยนะครับ ขายนะครับดังเรื่องมาเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับ จอดรถไว้ในในลานจอดรถนะครับ ถ้าต้องการนะฮะเราบรรจุใส่ถุงแล้วถ้าต้องการก็เราจะไปส่ง ท่านที่รถเลยนะครับ บอกรถทะเบียนป้ายทะเบียนรถแล้วก็ไปส่งให้นะครับ เดี๋ยวติดตามนะติดตามครับว่า ปุ๋ยที่เรา ทำเสร็จแล้วน่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าอ่ะก็ตอนนี้ช้างแสดงไปแล้วช้างเต้นระบำนะ อ่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ ช่องของเรานะครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โคดนะครับหรือว่าเจ้านายครับผมนะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับในช้างก็เต้นรำบำ สวัสดีครับ